วัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan Jumpa พากันมาหยุดกินข้าวค่ะมาอยู่ร้านป่า มาอยู่ร้านป่าอัน สั่งปลาเผากับปลาทอดกุ้ง กิโลนึงค่ะ พันน่ะย่างเฮอแล้วก็ข้าว มีข้าวย่างขาวกับข้าวข้าวสีดำเพิ่นว่า เป็นร้านของคนอินเดีย คือบาร์บีคิวบ้านเฮาเนี่ยค่ะแต่ว่าเพิ่นให้มันนั่งอยู่นำห้องครอบครัว เบิ่งค่ะเอ้ยเฮอเบิ่งนะคะอันนี้ห้องอันเพิ่นเลยบอกว่าเฮอท่าประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพียเพิ่นน่ะย่างเพิ่นน่ะทอดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ห้องกินข้าวของอัน family นะคะนะครอบครัวมันสิเป็นแบบนี้ค่ะ นั่งพื้นด้วยจ้ะ อันนี้ก็ผ้าที่เพิ่นเวลาเอาเข้ามาแล้วเพิ่นก็ปิดเถอะค่ะเป็นส่วนตัว อันนี้ก็ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะอันนี้ก็คล้ายๆบ้านเรานั่งกันกับพื้นน่ะค่ะกินข้าวน่ะค่ะ แต่ว่ามันเฮ็ดเป็นกั้นเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เฮ้อ เอ่อตุ๊กตากระทาเพิ่นอันเอาอาหารมาส่งก่อนแล้วจั่งนั้น กินกันเนาะค่ะเนาะอัน หลานกับอันลูกสาวกับอันอ้ายเขยเพิ่นก็คนน้อยเพิ่นอยากเข้าห้องน้ำเพิ่นเลยพาไป อันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะห้ามสูบบุหรี่เนาะค่ะเนาะ เออก็บ่เคยมาแบบนี้จักเทื่อค่ะ ก็ ส่วนมากก็คนเพิ่นก็เห็นเพิ่นนั่งอยู่น่ะมันร้านรีสอร์ททั่วไปก็ส่วนมากมีแต่ผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ผู้ชายสิออกข้างนอกหลายหลายค่ะ ที่ที่สังเกตเห็นนะคะเด้อประเทศซาอุดีนี่ แต่ว่าตอนแลงๆแล้วแม่หญิงสิเริ่มออกค่ะ ก็ใส่ ชุดคลุมหมดเป็นเสื้อสีดำ ที่เพิ่นซื้ออันบางๆแล้วก็ผ้าโพกหัวนะคะคลุมเดี๋ยวเห็นแต่ตา แต่ว่ามันมันเป็นเมืองร้อนเนาะค่ะเนาะมันก็เลย แม่นความค่ะ ก็เย็นดีเอ้ยว่าไปซื้อเสียงกัน เอ้ยก็ใช้ผ้าผูกเป็นบางช่วงค่ะ บางช่วงก็บ่ได้ผูกบ่ได้โพกผ้าเนาะค่ะเนาะเพราะเรา เรามาเที่ยวว่างั้นเถอะปะ คนมันก็น่ารักน่ารักค่ะบ่ได้มีเผื่อว่าเตอ อันนี้ก็อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะของอัน ของเมืองประเทศ Saudi-Arabië เนาะค่ะเนาะที่ว่าเราก็บ่ค่อยได้มาก็ถ้ามาแล้วก็ เก็บผสมเล็กเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะนั่งกินกับพื้นเนาะค่ะเนาะเป็นนั้นประเพณีเพิ่นว่างั้นเถอะปะ อะค่ะบัดหาอาหารมาแล้วเอ้ยน่ะถ่ายอีกกันลงอีกจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ก็ม่วนๆมาเที่ยวนำกันแล้วก็มากินข้าวพักเที่ยงนะคะหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปอัลบาฮาค่ะก็ใช้เวลาอีกเหิงเด้อค่ะอีก สามร้อยกว่ากิโลเมตรเด้อค่ะเพราะว่ามื้อนี้ก็ขับรถกันยาวไปเลยล่ะค่ะ ก็ให้เพื่อนๆมีความสุขทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อจ้ะสวัสดีค่ะ